ที่สาม น้องเจเจครับ พงศกุลครับ น้องพลพัฒน์ครับ น้องพาคินบอสตันน้องเซมและน้องทอ โอ้โหหนึ่งและสองและสาม รักกันดีเหลือเกินครับ ล้อหน้าล้อหน้าล้อหลังเบียดตีคู่กันเข้ามาหนึ่งและสองเดี๋ยวมาดูครับ เป็นหมายเลขอะไรโอ้ยต้องระวังครับโค้งนี้มีการสะบัดเล็กน้อย ยังคงเอารถอยู่ครับ เป็นห้าสองหนึ่งครับ ห้าสองหนึ่งเป็นพลวัตเอาล่วงไปหนึ่งแล้วเอาแล้วครับ หนีแล้วครับตามมาแล้วลุกขึ้นไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้ยังไปต่อได้ครับ แม่เสียดายครับ อยู่ที่สามนี่ทำให้อันดับหล่นไปหลายอันดับเลยทีเดียว โอ้โหโค้งนี้นี่ปราบเซียนการแข่งขัน balance bike เป็นที่นิยมชมชอบไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่ละพื้นที่นี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำตำบลประจำอำเภอนะครับ เรียกว่าเป็นการ บูรณาการครับ สร้างให้เด็กๆนั้นมีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีการพัฒนาการทางด้านสมองและก็ร่างกายไปด้วยกันครับ balance ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นการสมดุลครับ สร้างสมดุลสมองฝั่งซ้ายสั่งงานให้เท้าด้านซ้ายทำงานสมองฝั่งขวาสั่งให้เท้าด้านขวานั้นทำงานและมารวมเป็นสมองส่วนกลางครับเอาละครับเกตสตาร์ทเปิดมาแล้วสองหมายเลขใครจะได้ตั๋วไปในรอบต่อไปครับมาแล้วครับ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ขอเช็คหมายเลขชัดๆสักครู่ครับสักครู่มาแล้วมาแล้วครับ ลงท้ายลงท้ายด้วยหมายเลขอะไรเอ่ยครับ ห้าสองสองโอ้ยพลาดแล้วครับตอนนี้โดนสองและสามแซงมาแล้วตัวเองจะเอาคืนได้หรือเปล่าไล่เข้าไปโอ้ยเอาแล้วครับส้มหล่นแล้วครับส้มหล่นคัดเอาสองตัวเองมาอยู่ดีๆและแล้วโอ้เสียดายโอกาสครับ โอ้โหครับ มาเป็นที่หนึ่งอยู่ดีๆสุดท้ายโดนแซงไปสองกลายเป็นอันดับสามไม่ได้เข้ารอบนะครับ โอ้ฮิตที่หนึ่งมันครับท่านผู้ชมครับ คุมรถต้องอยู่ครับ รอบเดียวเที่ยวเดียวจบข่าวครับมาแล้วครับแชมป์ในรุ่นสามปีเจ็ดเดือนครับโอ้โหแต่ละคนดูครับ ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดาครับเปิดฉากออกมาแล้วโอ้โห ไม่ได้ไถอย่างเดียวครับ ทั้งดันทั้งไถเดี๋ยวมาดูหนึ่งหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวสองไล่มาสามหายใจแล้วต้นของสี่เอ้าโดนแซงมาแล้วสาม ห้าหนึ่งแปดตามไปได้ห้าศูนย์เอาสะดุดครับสะดุด ไปแล้วหนึ่งและสองและสาม ยังโอ้ยสะบัดเล็กน้อย ออกตัวแรงครับและแล้วหนึ่งสองสามสี่ผ่านเข้าเส้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับห้าหกเจ็ดและแปดเดี๋ยวน้องๆก็จะได้ขึ้นบนเวทีรับรางวัล